ลูกลิงหน้าบูดหงุดหงิด ฟึดฟัดฟุดฟิดอารมณ์ไม่ดี ฝนตกจักจักน้ำนองอดเล่นเต้นร้องกับเพื่อนวันนี้ ไปเล่นนอกบ้านไม่ได้ จะเล่นอะไรในบ้านละนี่ หยิบกล่องตัวต่อมาวางกระแทกเสียงดัง เบื่อจังชุดนี้ อยากได้ตัวต่อชุดใหม่ พ่อแม่ทำไมไม่ซื้อสักที ลูกกบ ลูกกวางนกแก้ว มีชุดใหม่แล้ว กุ๊กไก่ก็มี แม่ลิงกอดลูกลิงไว้ อยากได้อะไรก็บอกดีๆ ลูกลิงขว้างชิ้นสีฟ้า พ่อเดินมาหา อย่าทำอย่างนี้ ลูกลิงหน้าบึ้งหน้าบูด นั่งนิ่งไม่พูด อารมณ์ไม่ดี พ่อลิงลูบหัวลูกรัก อ่ะ งั้นนั่งพักสัก 2 นาที นั่งนั่งนิ่งนิ่งสักพัก เหลียวหาเลิ่กลั่ก พ่อทีแม่ที ลูกลิงเดินหาแม่พ่อ มาเล่นตัวต่อกะลูกหน่อยสิ พ่อลิงลูบหัวลูกรัก ลูกลิงคึกคักคุยจ้อทันที ลูกลิงสบายใจจัง เล่นมั่งคุยมั่ง อารมณ์ดีดี